สวัสดีค่ะจากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบแบบนี้นะคะ เป็นลายที่ทำง่ายนะคะ ประหยัดริบบิ้นนะคะ งานออกมาดอกเล็กน่ารักนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้น2สีนะคะ แบบนี้เป็นริบบิ้นเบอร์2นะคะ แบบนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นสีขาวนะคะ มา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่40เซนติเมตรนะคะ ตัดให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านนะคะ แบบนี้40เซนติเมตร4เส้นนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นลงมา10เซนติเมตรค่ะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ แล้วรีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ ส่วนริบบิ้นเส้นสีม่วงนะคะ เราจะตัดมา4เส้นค่ะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่15เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายแหลม1ด้านนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ4เส้นนะคะ จากนั้นนะคะเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นนะคะ ไว้ด้านบน เอาริบบิ้นเส้นยาวไว้ด้านล่างนะคะ ด้านยาวนะคะ ไว้ด้านล่าง เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ ด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1แบบนี้นะคะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในห่วงนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้แล้วล้วงเอาริบบิ้น เส้นที่3นะคะ เข้ามาไว้ในห่วงนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะนำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้นะคะ แบบนี้เราก็จะพับริบบิ้นเส้นสั้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายพับลงมาค่ะเส้นสั้นด้านบนพับลงมาด้านล่างนะคะ เส้นสั้นด้านขวามือนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้เลย ให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นนะคะ โดยเราจะสอดเข้าไปในช่องแบบนี้เลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างแล้วก็สอดเข้าไปในช่องตรงนี้ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สอดให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ ดึงนะคะแบบนี้เลย สอดครบแล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะมาทำมุมด้านข้างตรงนี้นะคะ ทั้ง4มุมนะคะ มุมตรงนี้แล้วก็ จะเริ่มทำเส้นด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือ แล้วก็จะโค้งริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงหลวมไว้แบบนี้นะคะ เส้นที่2นะคะ ด้านนี้นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ สอดตรงฐานของตัวเขาเองเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่3นะคะ เส้นนี้แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โค้งริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ ดึงรวมไว้นะคะ แบบนี้ เส้นที่4นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ โค้งริบบิ้นนะคะ แล้วก็ สอดตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้เลย ดึงให้กระชับนะคะ ทั้ง4เส้นนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ให้เพื่อนๆไล่ดึงทั้ง4เส้นเลยค่ะ ดึงให้กระชับ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็ดึงให้เท่าๆกันนะคะ จัดมุมให้เท่าๆกันค่ะ ด้านบนเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะได้มุมด้านข้างลักษณะนี้ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นที่เราตัดไว้4เส้นนะคะ มาสอดนะคะ ด้านล่างตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ เราจะดึงริบบิ้นมาตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ สอดด้านหลังนี้นะคะ ตรงนี้เลย สอดเข้าไปนะคะ ดันเข้าไปด้านล่างของเส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นนะคะ เขาจะมาชนตรงนี้พอดีนะคะ ตรงนี้เลย เราก็สอดให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ แบบนี้ค่ะ เราก็จัดให้เขาเท่าๆกันนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้2เส้นคู่แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ จะจับริบบิ้นนะคะ มาซ้อนกันนะคะ เพื่อนๆจะจับเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับเส้นที่1แบบนี้นะคะ เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ แบบนี้ริบบิ้นทับกันแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้านขวามือนะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ พับลงมาแบบนี้เลยแบบนี้นะคะ จัดตรงนี้ให้เท่าๆกันนะคะใช้นิ้วโป้งเรากดตรงเกสรเบาๆนะคะ กดเบาๆค่ะแล้วก็ดึงตรงนี้ให้แน่นค่ะ เราจะหมุนแค่ชนรอบนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะเราจะหมุนแค่นี้นะคะ แค่ชนรอบตรงนี้จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะปล่อยริบบิ้นเส้นสีม่วงออกมานะคะแล้วตรงนี้ใช้นิ้วก้อยเราเกี่ยวไว้นะคะ ปล่อยเส้นสีม่วงเส้นสั้นนะคะประมาณนี้แล้วก็พับริบบิ้นนะคะลงมาแบบนี้ค่ะปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราแล้วก็สอดเข้าช่องตรงนี้เลยนะคะ ตรงมุมตรงนี้นะคะ สอดตรงนี้แล้วก็ใช้แหนบนะคะถ้าสอดยากนะคะริบบิ้นอ่อนก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะแบบนี้แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะแบบนี้ค่ะ เราจะทำเส้นสั้นก่อนนะคะเส้นสีม่วงนะคะเส้นสีขาวเราจะยังไม่ทำนะคะเราจะปล่อยออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวตรงนี้ไว้นะคะทำเส้นที่2นะคะพับลงมาแบบนี้ค่ะสอดถัดจากเส้นที่1เลยนะคะ ตรงนี้ ตรงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้ตรงนี้เราก็กดไว้เบาๆนะคะใช้นิ้วโป้งเรากดเบาๆไม่กดแรงนะคะ แล้วก็ปล่อยเส้นสีขาวออกมาเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะเราจะทำเส้นสั้นนะคะ พับริบบิ้นนะคะแบบนี้ สอดตรงมุมนี้เลยถัดจากเส้นที่2เลยนะคะ สอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะเราก็ใช้แหนบนะคะช่วยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นต่อไปนะคะเส้นที่4นะคะแล้วก็ปล่อยเส้นสีขาวออกมาตรงนี้ก็เกี่ยวไว้นะคะ พับเส้นสีม่วงแบบนี้ สอดนะคะถัดจากเส้นที่3เลยตรงมุมนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็จัดริบจากนั้นเราก็ดึงนะคะให้กระชับนะคะเส้นสีม่วงนะคะใช้นิ้วโป้งกดตรงนี้เบาๆแล้วก็ไล่ดึงนะคะไล่ดึงเส้นสีม่วง ค่อยๆดึงค่ะไม่ดึงแรงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ เกสรเขาจะได้ไม่เด้งนะคะเราใช้นิ้วโป้งเรากดนะคะแล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำเส้นสีขาวนะคะเราก็จะมาทำกลีบนะคะตรงนี้เส้นสีขาวนะคะ แล้วก็จะจับริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะรวบมาแบบนี้เลย รวบแบบนี้นะคะ รวบมาแบบนี้เลยรวบเข้ามาแบบนี้นะคะ รวบเข้ามาหมุนประมาณ2รอบนะคะให้ริบบิ้นเหลือประมาณนี้นะคะ ให้ริบบิ้นเส้นนี้เหลือประมาณนี้จากนั้นนะคะเราก็จะใช้นิ้วก้อยเราเกี่ยวตรงนี้ไว้นะคะปล่อยเส้นนี้ออกมานั้นนะคะริบบิ้นก็จะชี้มาทางขวามือแล้วเราจะพับริบบิ้นนะคะ ลงมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเรานะคะแล้วก็สอดตรงนี้ค่ะ สอดตรงนี้แล้วก็ดันนะคะแบบนี้เลย ดันกลีบนะคะแบบนี้ เส้นที่2นะคะเราก็ ปล่อยริบบิ้นออกมาเกี่ยวไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ พับริบบิ้นนะคะ มาด้านหน้าแบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่1เลยนะคะตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้แหนบช่วยดันนะคะริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้แล้วก็ดึงนะคะดึงกลีบนะคะ ส่วนเส้นที่3เราก็ปล่อยออกมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะแบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่2เลย แล้วก็ดันนะคะแบบนี้ เส้นที่4นะคะเราก็พับริบบิ้นนะคะ แล้วก็สอดถัดจากเส้นที่3นะคะตรงนี้เลย สอดใต้กลีบที่1นะคะตรงนี้ แล้วก็ ดึงนะคะจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ดึงจัดกลีบให้เท่ากันนะคะพอเราจัดกลีบเท่ากันแล้วนะคะเราก็จะมาตกแต่งด้านหลังนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งนะคะเราก็จะตัดด้านหลังแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ตกแต่งตามใจชอบนะคะเราก็ตัด ธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนมีกรรไกรซิกแซกนะคะก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบแบบสวยๆนะคะขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะลองไปทำตามดูนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ